ปีศาจงูกำลังจะหลบหนีตอนที่ห้าสิบแปด โย่ คนคุ้นเคยนี่เอง ชื่อเย่ตายไปตั้งนานขนาดนี้แล้ว ไม่นึกเลยว่าจะทิ้งพิณที่เอาไว้รับมือข้าโดยเฉพาะเอาไว้ ตายแล้วก็ยังไม่สงบสุขอีก เจ้ามิคู่ควรจะเอ่ยชื่อของเขา ข้าเองก็เล่นสนุกพอแล้ว วันนี้ขอพาน้องสาวกลับบ้านก่อนแล้วกัน เฝ้าสำนักมี่เทียนของพวกเจ้าไว้ให้ดีเถอะ วันหน้าค่อยมาสู้กันใหม่ จางเทียนซือทำได้แค่มองการจากไปของสาขาซัว อาการบาดเจ็บของจี้หยวนเป็นอย่างไรบ้าง อาจารย์ลุงที่พูดไม่เป็นภาษา เร็ว ไม่ไหวแล้ว หูลี่ร้องไห้คร่ำครวญ ท่านอาจารย์ ขอร้องล่ะ ช่วยศิษย์พี่ใหญ่ด้วย เป็นความผิดของข้าเอง ที่ดื้อจะลงไปเก็บตลับชาติที่ทำหล่น จนพลาดท่าโดนปีศาจจับตัวไว้ เป็นความผิดของข้าเอง ข้าทำให้ศิษย์พี่ใหญ่เดือดร้อน จนเขาต้องบาดเจ็บขนาดนี้ สายฟ้าด่านเคราะห์ระดับหยวนอิงผ่าลงมา ทำเอารากฐานและเส้นลมปราณทั่วร่างของเขาเสียหายจนหมด ไม่เพียงแต่การบำเพ็ญเพียรครึ่งค่อนชีวิตของเขาต้องสูญเปล่า แต่วันหน้าคงยากจะฝึกวรยุทธ์ได้อีก ศิษย์พี่ใหญ่ หากมิใช่เพราะเจ้า เขาจะยอมรับสายฟ้าด่านเคราะห์นั่นเพียงลำพังหรือ เป็นเจ้าเองที่วันๆไม่รู้จักก้าวหน้า เอาแต่เที่ยวเล่นรักสบาย หากเจ้าตั้งใจฝึกฝนสักนิด วันนี้จี้หยวนคงไม่ต้องมาเจ็บหนักเพราะเจ้าเป็นตัวถ่วงแบบนี้ นกกระเรียนของข้านั่งได้ไม่ครบทุกคนหรอกนะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เจ้าไม่ใช่ศิษย์ของสำนักมี่เทียนอีกต่อไป ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ ท่านต้องรักษาศิษย์พี่ใหญ่ให้หายนะ ศิษย์พี่ใหญ่ ล้วนเป็นความผิดข้า เป็นเพราะข้าไม่เอาไหน ยามคับขันทีไร ก็เป็นตัวถ่วงศิษย์พี่ใหญ่ตลอด หากข้าเก่งให้ได้สักครึ่งหนึ่งของศิษย์พี่ ก็คงไม่ทำให้ศิษย์พี่ต้องเจ็บหนักขนาดนี้ ศิษย์พี่ใหญ่วรยุทธ์สูญสิ้นเพราะข้า หากวันหน้าเขาโดนผู้อื่นรังแกจะทำอย่างไร มิได้ ข้าจะต้องเก่งขึ้นให้ได้ เก่งจนสามารถปกป้องศิษย์พี่ใหญ่ได้ ท่านอาจารย์ จริงๆแล้ว หูลี่เขา พูดอีกคำเดียว ข้าจะโยนเจ้าลงไปอยู่เป็นเพื่อนเขา เรื่องของเจ้ากลับไปแล้วข้าค่อยสะสางบัญชี ท่านอาจารย์ดุจังเลย คิดในใจ จี้หยวนเอ๋ย อย่าโทษอาจารย์ที่ใจร้ายเลยนะ เจ้าจะเอาหูลี่ผูกติดไว้ข้างกาย คอยตามใจให้เขาก่อเรื่องไม่จบไม่สิ้นไม่ได้ เขาก็มีเส้นทางของเขาที่ต้องเดิน เจ้าต้องปล่อยให้เขาเติบโต เมื่อกลับมาถึงสำนักมี่เทียน เจิ้งซู่ ฉงซ่าน ตามข้ามาช่วยร่ายอาคม ศิษย์คนอื่นๆ ให้เตรียมอุปกรณ์และรออยู่หน้าประตู ช่วงหลายวันนี้ จัดเตรียมคนเฝ้ารักษาความปลอดภัยด้วย จีเทียนซื่อ เจ้าพาปีศาจในอ้อมแขนของเจ้าเข้ามาด้วย ช่วงไม่กี่วันนี้ ห้ามใครออกจากสำนัก เรื่องการเดินทางครั้งนี้ก็ห้ามแพร่งพรายให้ใครรู้เด็ดขาด ขอรับ พวกเจ้าร่ายอาคมต่อไป ข้าจะฝังเข็มให้เขา อาจจะต้องใช้เวลานานหน่อย ต้องลำบากพวกเจ้าสักพัก วางใจเถอะศิษย์พี่ รอจนมืดค่ำแล้ว ก็ยังไม่รู้ว่าสถานการณ์ข้างในเป็นอย่างไรบ้าง ท่านอาจารย์รู้แล้วว่าสือจิวก็คือหลิวอูซิน แล้วท่านอาจารย์จะจัดการกับสือจิวอย่างไร เป่าเปาแฝงตัวเข้ามาอยู่ข้างกายข้า ก็เพื่อกงล้อกลืนพระจันทร์จริงๆงั้นหรือ จริงๆแล้ว แค่เขาบอกข้ามาคำเดียวก็ได้แท้ๆ เพราะกงล้อกลืนพระจันทร์เดิมทีก็เป็นของวิเศษเผ่าปีศาจอยู่แล้ว การที่เขาจะเอามันคืนกลับไปก็เป็นเรื่องที่ถูกที่ควร เขาไม่ได้พิศวาสในตัวข้าเลยสักนิดเดียวงั้นหรือ แล้วไหนจะเรื่องท่านลุงของสือจิวอีก สรุปแล้ว เขาอยากให้สือจิวจำเรื่องอะไรได้กันแน่ ถ้าเป็นเรื่องร้ายๆ หากสือจิวจำได้ขึ้นมา จะเสียใจหรือไม่ แต่แล้วก็มีเสียงของบางอย่างตกลงบนพื้น ชงซ่านรีบเข้ามาประคอง ศิษย์พี่ ไม่เป็นไร ข้าแค่ใช้พิณของท่านอาจารย์ เลยโดนผลสะท้อนกลับนิดหน่อย พักสักครู่ก็หาย ชงซ่านรีบจับชีพจร พลังเวทของท่านทำไมถึงได้เหือดแห้งขนาดนี้ ตอนที่ห้าสิบเก้า หลายปีมานี้ที่แท้ท่านแอบทำอะไรลับหลังพวกเรากันแน่ ทุกครั้งที่ท่านเก็บตัวฝึกวิชา พลังนอกจากจะไม่เพิ่มแล้ว ยังลดลงอีก หากท่านมีเรื่องลำบากใจ ก็บอกข้ากับเจิ้งซู่มาตามตรงเถอะ พวกเราจะได้ช่วยกันแบกรับ เรื่องของข้าไม่จำเป็นต้อง แต่แล้วก็ไม่สามารถฝืนทนได้อีกต่อไป ศิษย์พี่ จางเทียนซือกลับสู่ร่างเด็กอีกครั้ง ซือจุน ซือจุน ท่านเป็นอะไรหรือไม่ ข้างในเกิดอะไรขึ้น ให้ข้าเข้าไปช่วยหรือไม่ขอรับ เสียงเปิดประตูก็ดังขึ้น อาจารย์อา อาจารย์ของพวกเจ้าไม่เป็นไร แค่เหนื่อยไปหน่อย สองคนข้างในก็พ้นขีดอันตรายแล้ว เจ้าเด็กบ้านี่ ก็ใจกล้าบ้าบิ่นจริงๆ กล้าพาราชาปีศาจกลับมาด้วย วันนี้อาจารย์ของเจ้าเหนื่อยมาก ถือว่าเจ้ารอดตัวไปหวุดหวิด รีบไปคิดหาข้ออ้างมาซะ พรุ่งนี้ถ้าเขาตื่นเมื่อไหร่ เจ้าโดนดีแน่ ก็แค่โดนไล่ออกจากสำนักไม่ใช่หรือ ข้าจัดการเรื่องนั้นไม่ไหวหรอก มันเยอะเกินไป ไปดูงูน้อยของข้าดีกว่า ที่พำนักของจางเทียนซือ คิดในใจ นั่นไง ตัวหดเล็กลงจริงๆด้วย วันนี้จัดการจีเทียนซื่อก่อนดีกว่า จีเทียนซื่อ สีหน้าของเทียนซือดูอารมณ์ไม่ค่อยดี เจ้าจะพูดจะจาอะไรก็ระวังปากหน่อย วางใจเถอะศิษย์พี่อาเฉิง ข้ามีวิธีรับมือ ไม่ค่อย เมื่อเปิดประตูออก ศิษย์พี่อาเฉิงก็รีบถอยทัพทันที แค่อารมณ์ไม่ดีจริงๆหรือ ศิษย์ของข้ามาแล้ว พระเอกคุกเข่าแบบไม่ต้องคิด ท่านอาจารย์ ศิษย์ผิดไปแล้ว เป็นความผิดของศิษย์เองทั้งหมด ได้โปรด ปล่อยหลิวอู่ซินไปเถอะขอรับ เจ้าช่างบังอาจนัก กฎสำนักที่ให้เจ้าคัดลอกตอนมอบตัวเป็นศิษย์ ตอนนี้เจ้าเห็นเป็นแค่ลมผ่านหูหรือไร สรุปแล้ว เรื่องของหลิวอู่ซินมันเป็นมายังไงกันแน่ จีเทียนซื่อโกหกหน้าตาย เขาชอบศิษย์ขอรับ ดื้อดึงจะเกาะติดศิษย์มาให้ได้ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่สิ รหัสผิด ท่านอาจารย์ หลิวอูซินสูญเสียพลังปีศาจไปจนหมดสิ้นแล้ว จะไปเป็นพิษภัยต่อสำนักได้อย่างไรขอรับ แถมศิษย์ยังเป็นพยานได้ว่า หุบเขาสะกดปีศาจแตกนั้น ไม่ได้เป็นฝีมือของหลิวอูซิน มีคนจงใจใส่ร้ายหลิวอูซิน ให้เขาเป็นแพะรับบาป แถมยังฉวยโอกาสช่วงชิงพลังปีศาจของเขาไป ข้าเห็นเขาน่าสงสารจริงๆ ก็เลยปิดบังตัวตนให้ นี่มันก็แค่คำพูดฝ่ายเดียวของเจ้า หลักฐานอะไรก็ไม่มีให้พิสูจน์ ศิษย์รู้ว่าคำพูดของศิษย์อาจจะไม่มีน้ำหนักพอ แต่ถ้าหลิวอูซินยังมีชีวิตอยู่ เผ่าปีศาจภายในก็จะเกิดความปั่นป่วนวุ่นวาย คอยระแวงกันเอง จนไม่มีเวลามาเพ่งเล็งมนุษย์นะขอรับ อีกอย่างศิษย์อยู่กับหลิวอูซินมานานที่สุด สังเกตเห็นว่าเขาไม่ได้โหดเหี้ยมอำมหิตเหมือนในข่าวลือ หากส่งศิษย์ไปดูแลเขา ไม่แน่ว่าระหว่างรักษาตัว ศิษย์อาจจะกล่อมเกลาจิตใจเขาได้นะขอรับ ท่านอาจารย์ที่มองทะลุปรุโปร่ง แบบข้ารู้ทันเอ็งนะ ข้าจะยอมให้เจ้าขังเขาไว้ที่ยอดเขาด้านหลังเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บ ก่อนที่ข้าจะคิดหามาตรการได้ เจ้าเฝ้าเขาให้ดี ห้ามให้ลงจากเขาเด็ดขาด ไม่งั้นเจ้าเจอดีแน่ แล้วก็งานประลองเหอเถียนใกล้เข้ามาแล้ว เจ้าห้ามทิ้งการฝึกซ้อมเด็ดขาด ขอบพระคุณซือจุนที่ช่วยให้สมหวังขอรับ เป่าเปา เมื่อไหร่เจ้าจะฟื้นสักที เป่าเปาของข้า ราชางูผู้ยิ่งใหญ่ น้องงูตอนหลับก็ยังสวย ทำให้คนโรคจิตบางคนอดใจไม่ไหว ตอนที่ข้าเห็นสือจิ่วครั้งแรก ข้าก็รู้เลยว่าเขาอยากกลับบ้านกับข้า ข้าช่างโชคดีจริงๆ น้องงูที่ลืมตาตื่นแล้ว สีหน้าว่างเปล่า เป่าเปา ในที่สุดเจ้าก็ตื่นแล้ว น้องงูลุกขึ้นมา สมองงูเริ่มประมวลผล คว้าปากยุงนั่นไว้ เป่าเปา ตอนนี้เจ้ารู้สึกอย่างไรบ้าง หิวหรือไม่ อยากดื่มน้ำหรือไม่ ข้า ข้าต้มโจ๊กเนื้อไว้ให้แล้ว แผลยังเจ็บอยู่หรือไม่ เจ้า รู้มาตลอดใช่หรือไม่ ว่าสือจิ่วก็คือเอ้อสือ และก็คืออาซิน เดี๋ยวสิ เป่าเปา ฟังข้าอธิบายก่อน เจ้าเฝ้าดูข้าเล่นละครตบตา เป็นตัวตลกอยู่ตรงหน้าเจ้ามาตลอดเลยสินะ จีเทียนซื่อ เจ้าซ่อนเขี้ยวเล็บได้แนบเนียนนักหรือ เป่าเปา ข้าผิดไปแล้ว ข้าผิดไปแล้ว ฟังข้าอธิบายก่อน เป่าเปา ขอร้องล่ะ อย่ากัดข้า กรี๊ด เจ็บเจ็บเจ็บ ตอนที่หกสิบ เทียนซือ ตรงนี้จ้ะ มันอยู่ใกล้กับถ้ำที่ท่านใช้เก็บตัวบำเพ็ญเพียรเกินไปหน่อยหรือไม่ขอรับ ก็แค่ลงอาคมเพิ่มขึ้นอีกสักหน่อย งูปีศาจที่ไร้พลังเวทตนเดียว จะมีปัญญามาทำลายค่ายกลของข้าได้หรือ คิดในใจ แต่จีเทียนซื่อนี่สิ นับวันยิ่งควบคุมยากขึ้นทุกที จีเทียนซื่อ เจ้าตัวดี เจ้าเล่นละครตบตาข้ามาตลอดเลยสินะ เห็นข้าเล่นปาหี่ให้ดู มันสนุกนักใช่หรือไม่ เป่าเปา ข้าขอโทษ ข้าผิดไปแล้วจริงๆ ข้าผิดไปแล้ว ไปกันเถอะ สองคนนี้หนวกหูนัก ขอรับ ปากบอกว่าจะรักษาข้า ที่แท้ก็หลอกข้ามาที่สำนักมี่เทียน เพื่อจะขังข้าไว้ที่นี่ต่างหาก ข้าทนกฎระเบียบของสำนักพวกเจ้าไม่ไหวหรอกนะ ข้าจะกลับเผ่าปีศาจเดี๋ยวนี้ ช้าก่อน ท่านอาจารย์บอกว่าถ้าแผลเจ้ายังไม่หาย ห้ามลงจากเขา ตอนนี้เจ้าไม่มีพลังปีศาจเหลืออยู่เลย กลับไปเผ่าปีศาจมันจะอันตรายมาก ไสหัวไป เป่าเปา เชี่ยเอ้ย เจ้าอย่า หลับไปแล้ว น้องงูเข้าสู่ภาวะจำศีล กลับมาก่อไฟย่างงูกันต่อ ก็บอกแล้วไง เจ้าดื้อจะออกไปข้างนอกให้ได้ นี่ข้าต้องกอดเจ้าไว้นานแค่ไหน กว่าเจ้าจะตื่น เจ้างูน้อยตัวแสบไร้หัวใจ คิดในใจ พอจำศีลแล้วก็จะคืนร่างเดิม นี่มันสุดยอดไปเลย นี่มันสวรรค์ชัดๆ เอาแล้ว ไอ้บ้าคลั่งรักงู ฟัดพุงงูอย่างกับฟัดพุงแมว เข้าสู่ช่วงกลางคืน สมองงูเปิดเครื่อง เสียงท้องร้องโครกคราก หิวแล้ว ในหม้อน่าจะมีอะไรกินบ้างนะ น้องงูเข้าสู่โหมดออกล่า กำลังหาอาหาร อี พื้นนี่เย็นชะมัด แล้วก็มาเปิดฝาหม้อ ที่มีโจ๊กเนื้อ กำลังเดือดผุดๆอยู่ในหม้อ เนื้อ อร่อย เสียงซดจวบจ้าบดังมาแต่ไกล ดูเหมือนจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ช้อนมันเกะกะ กินจากหม้อเลยแล้วกัน จีเทียนซื่อที่แอบดูอยู่เงียบๆ ด้วยสายตาคลั่งรัก นี่มันหลอนแล้วคุณพี่ น้องงูก็หันไปเห็นภาพบาดตาพอดี ตกใจร้องกรี๊ด ผีหลอก เสียงตุ้มตกลงไปในหม้อโจ๊ก ร้อนร้อนร้อน จะสุกแล้ว จะสุกแล้ว คอมเมนต์จากนักวาด หลิวอูซิน ในห้องห้ามต้มโจ๊กงูนะ พระเอกเรียกเสียงหลง เป่าเป่า โชคดีที่ใช้ตะเกียบคีบขึ้นมาทัน น้องงูหน้ามุย เจ้าห้ามเอาเรื่องที่ข้าตกลงไปในหม้อ ไปแพร่งพรายให้ใครรู้เด็ดขาด ไม่งั้นเจ้าเจอดีแน่ เอาล่ะ เอาล่ะ มาทายาก่อนนะ อย่าคิดว่าข้ายอมให้เจ้าทายา แล้วแปลว่าข้าจะยกโทษให้เจ้านะ พระเอกคิดในใจ น่ารักจนจะเป็นบ้าอยู่แล้ว <coughs> งั้นเป่าเปายังอยากจะกินโจ๊กเนื้ออยู่หรือไม่ คิดในใจ น่ารักเกินไปแล้ว อยากจะฟัดให้ตายคามือซะจริงๆ พยายามข่มใจสุดฤทธิ์ ข้าไม่กินโจ๊กแล้ว ข้าจะกินเนื้อคน โดยเฉพาะเนื้อคนที่มีผมหยิกสีดำ มีนมใหญ่ๆ อืมอืม จีเทียนซื่อ เตียงมันเย็น รีบๆมาอุ่นเตียงให้ไวเลย มาแล้วมาแล้ว เทน้ำเสร็จแล้วจะรีบไป พรุ่งนี้หาทางทำให้บ้านอุ่นกว่านี้หน่อย หนาวขนาดนี้ใช่ที่ที่งูจะอยู่ได้ไหมฮะ สวรรค์ สวรรค์ มาอีกแล้ว เกิดมาชาตินี้คุ้มแล้ว ฟินตายตาหลับ นี่ จีเทียนซื่อ ฟังข้าอยู่หรือเปล่า ตัดภาพมาที่ถ้ำบำเพ็ญเพียรของจางเทียนซือ จันทร์กระจ่างแขวนค้างชั่วกาลวปสาน ความเป็นนิรันดร์ไม่เคยละเว้นผู้ใด ความลับของจางเทียนซือ ก็คือร่างของปรมาจารย์ชื่อเย่นี่เอง ท่านอาจารย์ได้เจอกันอีกแล้ว นับตั้งแต่ท่านละสังขารไป ก็ผ่านมาร่วมห้าสิบปีแล้ว หลายปีมานี้ ร่างกายทุกชิ้นส่วนของท่าน เส้นเลือดทุกตารางนิ้ว ล้วนใช้พลังเวทของข้าเป็นสื่อนำ เพื่อยื้อสภาพเอาไว้ ยามนี้ แหล่งพลังวิญญาณของข้าเหือดแห้ง การสะท้อนกลับของวิชายิ่งรุนแรงขึ้นทุกที เหตุใดท่านถึงยังหลับไหลไม่ตื่นขึ้นมาเสียที เพียงเพราะข้าเคยมีความคิดเกินเลยต่อท่านงั้นหรือ ท่านถึงต้องใช้วิธีการเช่นนี้มาทรมานข้า ตอนที่หกสิบเอ็ด ท่านอาจารย์ ข้าเกลียดท่านจริงๆ เกลียดที่ท่านไร้เยื่อใย ทำอะไรขอไปที เกลียดที่ท่านนิ่งดูดาย ไม่สนใจใยดีอะไรทั้งนั้น เกลียดที่ท่านตัวตายดับสูญ หลุดพ้นไปอย่างง่ายดาย ยิ่งเกลียดที่ท่านทิ้งข้าไว้ลำพัง ให้ข้าต้องมารับรสความขมขื่นทั้งหลายบนโลกนี้แทนท่าน ท่านอาจารย์ ท่านจะต้องตื่นขึ้นมา มีเพียงท่านมีชีวิตอยู่เท่านั้น ถึงจะเสวยสุขกับความทุกข์ทรมานของการมีชีวิตยืนยาวต่อไปได้ เป็นพยาน มองดูความเสื่อมสลายของสรรพสิ่ง ทยอยจากท่านไป กลับมาที่กระท่อมน้อยหลังเขา ท่ามกลางพายุหิมะ ต่อไปนี้ทุกวันจะได้ลืมตาตื่นขึ้นมา จากหางอันใหญ่โตของเป่าเปา มีความสุขจังเลย เป่าเปา อรุณสวัสดิ์ นั่นปากหรือยุงมาลาเรีย โหมดแม่ศรีเรือน ต้องทำบ้านให้อุ่นเข้าไว้ เป่าเปาจะได้ไม่ต้องจำศีล ยังต้องตุ๋นไก่ บำรุงร่างกายให้เป่าเปาสักตัว เอาผ้าห่มไปเพิ่มให้เป่าเปาหน่อย เป่าเปา ตื่นได้แล้ว อาหารเช้าเสร็จแล้ว เป่าเปา สำนักมี่เทียนกำลังจะจัดงานประลองเหอเทียน ข้าต้องลงเขาไปฝึกวิชา อืมอืม เจ้าน่ะ พักรักษาตัวอยู่แต่ในบ้านดีๆ อย่าหนีเที่ยวล่ะ พูดจบก็รีบออกไป ทิ้งภรรยาคนงามที่ยิ้มชั่วร้ายเอาไว้ น้องงูคิด ชิ รักษาตัวอะไรกัน ข้าสบายดีจะตาย ราชาผู้นี้จะหนีเที่ยว ข้าอยากจะไป แค่สำนักมี่เทียนกระจอกกระจอก จะมาขังข้าได้หรือ แล้วก็หัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ข้าเป็นอิสระแล้ว แต่ เชี่ยเอ้ย สะดุดที่เดิมอีกแล้ว เข้าสู่โหมดจำศีลเรียบร้อยแล้ว วิ่งมาถึงกลางเขา นึกขึ้นได้ว่าลืมเอาเสื้อผ้าที่จะซักลงไปด้วย เขามานอนหลับข้างนอกอีกแล้วหรือ พระเอกอุ้มกลับไป พวกเรากลับไปนอนกันนะ น้องงูละเมอเรียก จีเทียนซื่อ ข้าอยากกลับเผ่าปีศาจ สรุปแล้วที่เผ่าปีศาจมีใครอยู่กันแน่ เจ้าถึงอยากกลับไปขนาดนั้น นอกจากข้าแล้ว เจ้ายังมีคนอื่นอีกหรือ ไม่ได้การ ถ้าวันหน้าเป่าเปากลับเผ่าปีศาจแล้วได้ขึ้นเป็นราชาผู้ยิ่งใหญ่ แล้วข้าจะทำอย่างไร จนป่านนี้ข้ายังไม่มีชื่อไม่มีสถานะอะไรเลย ข้าจะต้องแย่งตำแหน่งพระชายามาให้ตัวเองให้ได้ น้องงูตื่นขึ้นมาแบบสลึมสลือ ลุกขึ้นหาวและบิดขี้เกียจ เป่าเปา ให้เจ้า ทำไมเป็นเหล้าล่ะ แต่ก็ยังรับมาดื่มแบบมึนๆ เอาออกไป เอาออกไป แบบนั้นไม่ได้หรอก ข้าคำนวณดูแล้ว วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีของเราเชียวนะ ดื่มเหล้าจอกนี้หมด พวกเราก็จะถือเป็นคู่บำเพ็ญเพียรอย่างเป็นทางการแล้ว น้องงูตกใจ นั่นมันอะไรนะ พระเอกกระดกรวดเดียวหมด น้องงูยังไม่หายตกใจ เดี๋ยวเดี๋ยว รอเดี๋ยวสิ พระเอกเข้ามาใกล้ กระทันหันขนาดนี้เลยหรือ พระชายามิรอช้า จับท่านราชากดเดี๋ยวนั้นเลย ฉากนี้มันทำเอาเขินจริงๆ จีเทียนซื่อที่หน้าแดงเขินอาย ข้า ข้า ข้าก็แค่ อยากจะจองตำแหน่งบ้านใหญ่เอาไว้ก่อน เจ้าคงไม่ถือสาใช่หรือไม่ ตำแหน่งบ้านใหญ่ก็คือตำแหน่งเมียหลวง น้องงู สมอง error อีกครั้ง